วันนี้เราก็จะมาแก้ตัวกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องผมสุ่มผลนะ ดูดิน้องกำลังแบบ ก๊อป ก๊อปคำว่ามังกรอยู่ครับ มาละ มาสุ่มเลยน้องชาย
ลงมังกรลงมังกร
น้องรัก อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ช่างมันกดซื้อ เฮ้ย แหลกเกิน
ขอเติมไว้
ดูกันครับว่าจะได้ผลอะไร
เดี๋ยวเราทำท่าพนมมือแปลว่าได้ของดีด้วยได้แหละอันนี้จะ
มาดูกันครับทุกคน
ถ้าได้ทำท่าพนมมือแปลว่าได้ของของดี
โอ้ผมแหลกมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราแล้ว ผลอะไร ถือ
ถ้าเกิดว่าพนมมือแปลว่าของดีนะ
ถือ
ถ้าพนมมือแปลว่าได้ของดีนะ
ถือดิ น้องรัก
พนมมือแปลว่าได้ของดีนะ
ถือดิน้องรัก
เริ่มต้นที่ตัวเอส
ถือเลย
โอ้ยเฮียกูรู้ว่าได้ของดี
อ้าวผลอะไรอ่ะ มาให้กล้อง โอ้ไม่นะ นี่มันผลกากในตำนานนี่หว่า
กินแล้ว
มา เดี๋ยวผมลองสุ่มบ้างน้องผมมันเกลือใช่ไหม ดูผม
ขอหน่อยเดียวผล
ดูเป็นตัวอย่างนะไอ้น้องรัก ดู สูตรสูตรสูตร
ถ้าแกได้ของผลดีว่าคนดีนะ
นี่รอบคาเฟ่หนึ่งรอบแล้ว ไงต่อ ก็วิ่งรอบอันนี้ หนึ่ง
ฆ่าตัวตายห้ารอบ
สอง เราก็จะสุ่มกันเลยครับทุกคน ขอผลดีๆเด้อ
เฮ้ยลองลองสูตรดิ
อ้อไม่นะ
ผล
ไม่ ไม่มีเวลาแล้วทุกคน
มันดี
บายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
อะไรดิว
บาย
อะไร